สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งจากเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้อีกแล้วนะคะ ลูกค้า วันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชมรถทำมาหากินคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ นี่ ตัวนี้ TOYOTA REVO 2.4J นะคะ เป็นแคปนะคะ ตู้ทึบ ตัวนี้ปี 2016 ค่ะลูกค้า ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะคะ ค่ะ สภาพรถของเราสวยงามนะคะ จากคลิปที่แล้วกับคลิปนี้สภาพรถเหมือนกันนะคะ สวยงาม ไม่มีคันไหนของเราที่จะไม่สวยนะคะ สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ ค่ะ รถของเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีไฟไหม้นะคะ ลูกค้า โลโก้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า มาพร้อมกับตู้ใหม่นะคะ1ตู้ นี่ค่ะ รถของเราสวยงามนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันค่ะ ภายนอกสวยแบบนี้แล้วภายในจะต้องสวยมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้า นี่ ตัวนี้เป็นระบบมือหมุนนะคะ ลูกค้า เป็นเกียร์ธรรมดา นี่เลขไมล์อยู่ที่ 91,792 นะคะ เลขไมล์ตรวจสอบได้นะคะ ของเราไมล์แท้นะคะ มีจอ ภายในสวยงามนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็น Smart Cab นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจหาอยู่นะคะ ทักมาคุยสอบถามรายละเอียดกับเราก่อนได้นะคะ เต็นท์รถของเราอยู่มีนบุรีหนองจอกนะคะ เส้นคูขวานะคะ ลูกค้า เดี๋ยวผึ้งจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ